สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับสู่ YouTube Channel ขายบาร์บี้ราคาถูกมากครับ ในคลิปวิดีโอนี้เรามาแนะนำเป็นสินค้ามาใหม่ล่าสุดของร้าน NDA Shop กันเช่นเคยครับ และนี่เห็นไหมสินค้าเยอะแยะมากมายเลย ถ้าอยากดูสินค้าตัวไหนแบบพิเศษนะครับ แบบเฉพาะเจาะจง สามารถแอดไลน์ร้านแล้วก็ทักแชทมาได้เสมอเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปรีวิวกันก่อนดีกว่านะครับ ว่ามีสินค้าชิ้นไหนบ้าง เริ่มต้นนี่ ด้วยรุ่นนี้เลยนะครับ เป็นสินค้ามาใหม่ของร้าน NDA Shop นะครับ เป็น Barbie The Style Look นั่นเอง เห็นไหม สวยงาม รุ่นนี้งานงามสุดๆเลยนะครับสำหรับ Barbie The Style Look เดี๋ยวพี่ให้ดูนะ สำหรับรุ่นนี้เนี่ย ข้อดีของเขาคือเป็นงานข้อต่อนะครับ ทั้งแขนขาข้อมือหักได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเป็นงานตาลูกแก้ว3มิติด้วยครับ นี่ซูมให้ดูใกล้ๆ ผมยาวหนาสวยนะครับ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะ ผมยาวหนาสวยมาก แล้วก็ชุดเป็นชุดไหมพรมครับ เป็นชุดไหมพรม มีรองเท้าให้ด้วยนะสำหรับ Barbie The Style Look รุ่นนี้ มี2สีนะครับ จะมีเป็นชุดสีแดง แล้วก็ชุดสีชมพูนั่นเอง ผมสีดำเหมือนกันครับ สไตล์สาวเกาหลี ใครชอบสไตล์สาวเกาหลีต้องรุ่นนี้เลย มีกระเป๋าให้ด้วยนะครับ รุ่นนี้ราคาพิเศษเลยนะครับเด็กๆ เดี๋ยวพี่ให้ดู รุ่นนี้เพียง 199 บาทเองครับ 199 บาทเท่านั้นเองนะแคปหน้าจอได้เลยนะครับสำหรับ Barbie Style Look ของเรานั่นเอง รุ่นนี้ขนาดความสูงเทียบเท่ากับบาร์บี้ปกติเลยนะครับ แต่แพคเกจจิ้งหรูหรามาก หรูหราเห่าเห่าเลย ต่อไปครับ อยู่ในส่วนของบาโบลี่นะครับบาโบลี่เนี่ยทางร้านมีหลายแบบด้วยกัน แต่ว่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่นของ Carnier ครับ รุ่น Carnier เนี่ย ความพิเศษของเขาคือมีกล่องให้ด้วยเป็น packaging สุดหรูหราเลยเดี๋ยวพี่ให้ดู เห็นไหม กล่องของเขาเนี่ยหรูเลย ค่อนข้างสวย สวยสุดๆนะครับ รุ่นนี้เนี่ย เป็นงานข้อต่อแขนข้อต่อ ที่ขานะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยมีกระเป๋าให้ด้วยเห็นไหมครับ สามารถให้ตัวน้องเนี่ยสะพายได้ แล้วก็ที่สำคัญเลยเป็นงานตาลูกแก้ว3มิติด้วยครับ คิ้วเป็นคิ้ววาดนะ เส้นผมเนี่ย ทุกกล่องเท่าที่ลูกค้าเคยรีวิวมาเนี่ย ผมสวย ผมยาวหนาเลยนะครับ ชุดน่ารักชุดสามารถถอดได้ด้วยนะ รุ่นนี้ความสูงเทียบเท่ากับบาโบลี่ปกติเลยครับ เพียงแต่ว่ามีกล่องให้นั่นเองอันนี้เป็นแบบที่1นะ ผมสีน้ำตาลครับ ชุดค่อนข้างคุณหนูเลย แล้วก็แบบที่2เป็นชุดน้องกระต่าย ถอดได้เช่นกันนะครับ ตัวนี้ แต่ใส่ชุดมาสคอตอยู่ แล้วก็จะมีเป็นนี้ ตัวนี้ก็สวย ผมสีทองครับ ชุดสีชมพู หน้าตาบ้องแบ๊วเลยอะตัวนี้ แบ๊วแบ๊ว ช่วงนี้ใกล้เทศกาลปีใหม่ด้วยเนาะ เผื่อใครกำลังตามหาของขวัญน่ารักน่ารักนะครับ แนะนำรุ่นนี้เลย เด็กๆได้รับแล้วกรี๊ดแน่นอน ผู้ใหญ่บางคนยังชอบเลยนะครับ รุ่นนี้ ลูกค้าส่วนใหญ่จะซื้อเป็นเซ็ต แล้วก็ไปตั้งโชว์รุ่นนี้ ตัวนี้จะออกแนวสไตล์ คุณหนู เห็นไหม มีหมวกให้ด้วยครับ แล้วก็เป็นชุดลายดอกไม้ มีกระเป๋าให้พร้อมสำหรับบาโบลี่นะครับคานิเออร์ราคาพิเศษเลยเพียงกล่องละ 189 บาทครับ รุ่นนี้กล่องละ 189 บาทนะจ้าเด็กๆ CF กันได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เป็น บาโบลี่เหมือนกัน แต่จะเป็นบาโบลี่แบบ กล่องใหญ่เลย ตัวนี้เป็น gift set กล่องใหญ่ แล้วบอกว่าสินค้าตัวนี้จะหมดแล้วด้วยนะครับ จะหมดแล้วด้วยนะ ใครจะรีบ F รีบ F ด่วนเลยนะครับ ตัวนี้ได้ถึง 6 ตัวด้วยกันครับ 1 2 3 4 5 6 ขนาดความสูงเท่ากันเลยคือ 16 เซนติเมตรเหมือนกันครับ ที่สำคัญเลยเป็นงานข้อต่อตาลูกแก้ว 3 มิติ โมนาเป็นโมนายิ้ม ซึ่งเป็นโมนาที่หาค่อนข้างยาก และตัวนี้เป็นสินค้าที่เรา pre มาจากต่างประเทศด้วย พร้อมส่งเลย ตัวนี้เซตหนึ่ง780 ครับ ได้เลย 6 ตัว F ด่วนเลยนะครับ ตัวนี้ 780 บาทเท่านั้น ถ้าซื้อด้านนอกไม่ได้ราคานี้แน่นอน อันนี้กล้ารับประกันครับ มีร้านเฉพาะ NDA Shop เท่านั้น 780 บาทครับ 6 ตัว แล้วแต่ละตัวเนี่ยคือไม่ซ้ำกันเลยนะครับเด็กๆ สีผมไม่ซ้ำ ชุดไม่ซ้ำกันเลยครับ นี่คนละสีเลยนะ ไม่ต้องกังวลว่ามันจะซ้ำกันนะครับ อันนี้คนละสีเลย 1 เซตคุ้มเลยครับ 780 6 ตัว แบบจุกๆเลย โอเคนะ รุ่นนี้น่ารักมาก ลูกค้าหลายคนเนี่ยซื้อไปแล้วซื้ออีกนะครับ เพราะว่า อยากจะเหมือนกับสร้างบ้านให้น้องบาโบลี่นั่นเอง 780 เองครับ นอกจากบาโบลี่แล้วเนี่ยยังมีในส่วนของตัวเซตบ้านกระต่ายด้วยนะ เผื่อบางคนชอบนะครับเป็นบ้านกระต่าย เดี๋ยวเอาให้ดู บ้านกระต่ายเนี่ยมีหลายแบบนะครับ แล้วแต่ละแบบเนี่ยเขาก็จะมีความพิเศษแตกต่างกันออกไปนะยกตัวอย่างเช่นเซตนี้จะเป็นชุดห้องอะไรครับ เป็นชุดห้องรับประทานอาหารนั่นเอง เซตนี้เป็นเซตห้องอาบน้ำครับ มีน้องกระต่ายให้ด้วยนะ สามารถแกะมาเล่นได้นะครับ ตัวน้องกระต่าย ตัวนี้เป็นเซตอะไรหรอ เป็นเซตห้องล้างมือล้างหน้า เป็นอ่าง แล้วก็มีน้องกระต่ายใส่กระโปรงด้วย น่ารักนะ เป็นเซตห้องอาบน้ำเหมือนกันเลยครับสำหรับเซตบ้านกระต่ายเนี่ยตัวนี้ราคาอยู่ที่เซตละ189 บาทเท่านั้นนะครับตัวนี้189เท่านั้นเอง189ครับ กล่องใหญ่ เอามาเล่นต่อกันได้นะบางคนหัวใสเด็กบางคนฉลาดครับซื้อไป 2-3 กล่องแล้วก็แกะตัวน้องแกะเฟอร์นิเจอร์ออกมาเล่นรวมกันเป็นบ้านหลังเดียวได้เหมือนกันนะตัวนี้189เท่านั้นเอง F ได้เลยนะครับ บ้านกระต่าย สวยเซตบ้านกระต่ายค่อนข้างสวยเลยแล้วก็เอาไปเล่นรวมกับบาโบลี่ได้นะสเกลมันจะ ใกล้ๆกันนะครับ รุ่นนี้189 บาทเท่านั้นเอง สวย นี่นะครับ ต่อไปเราไปอยู่ในส่วนของบายกันบ้างดีกว่าสำหรับตุ๊กตาบายนะครับบายของทางร้าน NDA Shop เนี่ยจะเป็นบายบาซักบายบาซักคืออะไรบายบาซักเนี่ยเป็นบายที่เราสามารถเปลี่ยนสีตาได้3สีนะครับเปลี่ยนสีตาได้4สีครับขออภัยราคาพิเศษเลยเพียงเซตละ390 บาทครับเปลี่ยนสีตาได้ถึง4สีนะ ตอนนี้มี2สีพร้อมส่งนะครับจะมีเป็นสีชมพูอ่อน นะแล้วก็ภายในกล่องเนี่ยก็จะมี stand ให้ครับมีชุดให้1ชุดแล้วก็มีรองเท้าให้ด้วย packaging หรูหรามากครับตัวนี้เดี๋ยวให้ดู หน้าเขาน่ารักมากเลยนะ กล่องสวย390ครับ สำหรับตุ๊กตาบายบาซักของทางร้านนะ390 บาทเท่านั้นเองมี2แบบให้เลือก F ได้เลยนะครับ ต่อไปนะ เดี๋ยวพี่จะไปค่อยๆไปทีละอย่างแล้วกันนะครับเด็กๆสำหรับสินค้าเพิ่มเติมอื่นๆเนี่ยก็คือเข้ามาดูได้ใน Facebook เลยแต่เดี๋ยวพี่จะให้รู้เรื่อยๆแล้วกันอ่ะต่อไป จะเป็นเซตนี่เลยครับตัวนี้จะเป็นเซตห้องครัว นะครับเป็นเซตห้องครัวบ้านบาร์บี้มีด้วยกันทั้งหมด2แบบนะแบบที่1จะเป็นนี่เลย จะเป็น เหมือนกับอ่างล้างจานนะครับแล้วก็มี shelf เอาไว้เก็บของด้านบนด้วย รุ่นนี้ shelf ตัวนี้เปิดปิดได้ด้วยนะครับแล้วก็สเกล เทียบเท่ากับบาร์บี้สามารถนำมาเล่นกับบาร์บี้ได้เลย เห็นไหม วัสดุของเขาเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ ตัวนี้เป็นเซตที่1นะครับเป็นเซตอ่างล้างจานแล้วก็ตู้เก็บของเซตที่2จะเป็นเซต ตู้เย็นครับ สามารถเปิดปิดได้เช่นกันสเกลเทียบเท่ากับบาร์บี้ได้เลยสามารถนำมาเล่นคู่กับบาร์บี้ได้สำหรับเซตห้องครัวเนี่ยมีด้วยกัน2แบบนะครับราคาพิเศษเพียงเซตละ220 บาทครับ220เท่านั้นเองนะกล่องละนะครับตัวนี้แต่นำมาเล่นคู่กันได้นะบางคน แกะแล้วมาเล่นคู่กันเนี่ยเป็นห้องครัวใหญ่ๆได้เลย1ห้องนะครับ220 บาทเท่านั้นเองจ้าเด็กๆแคปได้เลยนะครับสำหรับเซตห้องครัวบาร์บี้มี2แบบ ต่อไปนะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูบาร์บี้กันบ้างดีกว่านะครับ เพราะว่าเด็กๆหลายๆคนเนี่ยเข้ามาดูช่องขายบาร์บี้ราคาถูกมากก็อยากดูบาร์บี้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวดูบาร์บี้กัน บาร์บี้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นบาร์บี้ลาพันเซลเกาหลีครับทำไมถึงบอกว่าเป็นลาพันเซล เพราะว่าผมของเขาเนี่ยค่อนข้างยาวเลยเห็นไหมเด็กๆ ยาวมาถึงกระโปรงเลยครับ เกือบถึงขาเนี่ย แล้วก็ที่สำคัญเลยก็ถักผมเก็บเอาไว้ให้เรียบร้อยเลยครับ เป็นงานข้อต่อนะครับ ข้อต่อขา ข้อต่อแขน แล้วก็เป็นตาแก้ว3มิติด้วย รุ่นนี้ราคาพิเศษเลยนะ เพียง 180 บาทเท่านั้นเองครับ ตัวนี้นะ 180 บาทเท่านั้นเอง งานสวยเลยครับ ลาพันเซลเกาหลีของเรา สวยนะ รุ่นนี้งานตาลูกแก้ว3มิติด้วยนะครับอ่ะ ต่อไป เรามาดูเป็นบาร์บี้เฮลี่กันดีกว่า บาร์บี้เฮลี่เนี่ยจะเป็นบาร์บี้แฟชั่นเซ็ตนะครับ แฟชั่นเซ็ตคืออะไรภายในกล่องเนี่ยนะครับเขาก็จะประกอบไปด้วยชุดให้เยอะแยะเลย แล้วก็ที่สำคัญมีรองเท้าให้ครับ นี่เห็นไหม มีรองเท้ามีชุดเนี่ยอุปกรณ์อื่นให้พร้อมเลย เมคอัพเป๊ะนะครับ ตัวนี้เมคอัพสวยเลยเฮลี่ของเรา ตัวนี้เฮลี่เนี่ยจะอยู่ที่กล่องละ 250 บาท มีหลายแบบนะ ตัวนี้มีหลายแบบนะครับพี่ให้ดูนะ เป็นชุดหนังก็มีนะครับ เผื่อใครชอบเป็นสายชุดหนัง ชุดแนวพังนิดนึงนี่ครับ มีชุดแถมให้ต้องเยอะนะ น่ารักนะ เฮลี่เนี่ยกล่องเดียวจบครับ 250 เอง นี่ก็สวยเป็นลายแม่เสือสาวแล้วก็มีชุดสีชมพูครับ เป็นกระโปรงชมพูเสื้อเงาเงา250 นะครับสำหรับบาร์บี้เฮลี่ CF ได้เลยนะ ต่อไปนะครับ เป็นบาร์บี้เคลแลนครับ ตัวนี้เป็นบาร์บี้เจ้าหญิงในตำนานนั่นเองนะครับ มาเท่าไหร่หมดเกลี้ยงทุกครั้งเลย แต่ตอนนี้สินค้าพร้อมส่งแล้วนะอ่ะเดี๋ยวพี่เอาให้ดู ข้อดีของบาร์บี้เคลแลนนะครับ คือเขาเนี่ยมีชุดที่ค่อนข้างสวยเลย แล้วก็ที่สำคัญเลยครับ เห็นไหม มีชุดแถมให้ด้วยอีก 2 ชุด นี่นะครับ มีชุดแถมให้ 2 ชุด ชุดราตรี 1 ชุด แล้วก็มีหวีให้ด้วย เมคอัพค่อนข้างสวย เคลแลนเนี่ยสามารถหิ้วได้ด้วย มีหลายแบบนะครับ 170 บาท กล่องละ 170 บาทเท่านั้นเองครับเด็กๆ นี่เห็นไหมอันนี้ชุดสีม่วงครับ มีหลายสีนะเคลแลน สีฟ้าก็มีครับ หรือใครชอบสีชมพู ชมพูก็มีเช่นกัน นะแล้วก็สี ออกโอรสครับ170 บาทสำหรับบาร์บี้เคลแลน สวยรุ่นนี้เด็กๆชอบกันเยอะเลยนะ ผู้ปกครองคนไหนที่กำลังเล็งหาของเล่นสำหรับเด็กนี่แนะนำเลยเคลแลน170 บาทเองครับ เป็นบาร์บี้เจ้าหญิงในตำนาน ต่อไปครับเป็นสินค้ามาใหม่ของทางร้านเลยเดี๋ยวพี่เอาให้ดู นี่ แต่แดนเป็นบาร์บี้ Frozen นั่นเองนะครับ แต่ไม่ใช่บาร์บี้ตัวเล็กๆ ตัวนี้ตัวใหญ่เลยเห็นไหม เนี่ยเทียบเท่าความสูง โอ้โหบ้าเลยเลยอ่ะพี่ลองเทียบกับบาร์บี้ปกติ สมมติว่าอันนี้คือบาร์บี้ปกติ อันนี้เป็นบาร์บี้ปกติเนาะนี่ ก็จะสูงกว่าบาร์บี้และตัวใหญ่กว่าบาร์บี้ปกติด้วย เห็นไหมครับ ตัวใหญ่กว่าและสูงกว่านั่นเองเผื่อใครที่ชอบเล่นตุ๊กตาตัวใหญ่เนี่ย พี่ดุกแนะนำเลย รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นเอลซ่านั่นเองนะครับ แล้วก็ตาของเขาเนี่ยจะเป็นลูกแก้ว3มิติครับ เป็นตาลูกแก้ว3มิติ เมคอัพสวยเลยเห็นไหม เป็นผมหน้าม้าด้วยแล้วก็ถักเปียเอลซ่าให้พร้อมเลยนะครับ เป็นผมสีออกบลอนด์ขาว มาพร้อมกับชุดเจ้าหญิงหิมะครับ มีรองเท้าให้ในตัวนะ น้องมีรองเท้าด้วยนะครับตัวนี้ Packaging Frozen 2 เอลซ่าของเรานั่นเอง เห็นไหม น่ารักมากครับ กล่องใหญ่ ตัวนี้กล่องใหญ่มาก ราคาพิเศษเลยสำหรับเอลซ่านะครับ เอลซ่ารุ่นนี้เพิ่งมาใหม่เลยนะ เพราะว่าเด็กๆบางคนเนี่ยนะครับ เคยดูการ์ตูนแล้วอินใช่ไหมลูก เคยดูการ์ตูนแล้วอินนะ ต้องมีไว้สัก1ตัวหรือ2ตัวก็ได้เอาไปเป็นเพื่อนที่บ้าน ตาลูกแก้วด้วยรุ่นนี้ 320 ครับสำหรับ เอลซ่าของเราเจ้าหญิงหิมะ 320 บาท กล่องใหญ่มากๆ แล้วก็ตัวน้องตุ๊กตาเนี่ยตัวใหญ่ด้วย นะ ชุดสวย รุ่นนี้งานคุณภาพดีครับ 320 เอง เป็นสินค้าเพิ่งมาใหม่ล่าสุดของร้านเลย ต่อนะครับ ต่อไปจะเป็นบาร์บี้วาลาล่าครับ วาลาล่าเนี่ยพี่ดุ๊กเพิ่งทำ วิดีโอนะครับ unboxing ไปเป็นวิดีโอที่แกะให้ดูว่าภายในกล่องนี้มีอะไรบ้าง เด็กๆสามารถย้อนดูได้เลยนะครับสำหรับวาลาล่าเนี่ยตอนนี้สินค้าใกล้หมดแล้วนะ แล้วก็เหลืออยู่แบบเดียวแล้วด้วยเป็นชุดไหมพรมครับ แล้วก็กางเกงเลกกิ้งสีดำรุ่นนี้ 250 นะครับเด็กๆพี่ไม่พูดเยอะเนาะเพราะตัวนี้รีวิวหลายวิดีโอแล้ว 250 บาทนะครับ ต่อไปนะ ต่อไปจะเป็นบาร์บี้ชุดราตรีครับสำหรับบาร์บี้ชุดราตรีตัวนี้เป็นงานพิเศษเฉพาะร้าน NDA Shop เลย เป็นงานพิเศษเลยนะครับทำไมถึงบอกว่าพิเศษเพราะว่าชุดของเขาเนี่ยเป็นชุดราตรีทั้งตัว แล้วก็ที่สำคัญเลยเป็นงานข้อต่อนะครับ ตัวนี้เป็นงานข้อต่อด้วยงานตาแก้ว3มิติ ผมยาวสวยครับ ผมน้องปิดชุดนิดนึงเนาะตัวนี้ มี กระเป๋าให้ด้วยนะครับ รุ่นนี้ 199 บาทเองเด็กๆ มีหลายสี อ่ะ ผมสีดำ ผมสีชมพูครับ ชมพูอลังการมากดูดิ สวยไหม199 เอง รุ่นนี้เป็นงานข้อต่อด้วยนะครับเด็กๆ แค่ชุดก็คุ้มแล้วพี่พูดคำเดียวเลย แค่ชุดก็คุ้มแล้วครับ เป็นของฝันของฝากนะครับ ให้กับเด็กๆนะ ให้กับลูกหลานได้เลย รุ่นนี้ อ่ะ นี่นะ ผมสีทอง นะครับซินเดอเรลล่า โอเค 199 บาทเองนะจ๊ะ สำหรับบาร์บี้บิวตี้ ตัวนี้ พิเศษเฉพาะร้าน NDA Shop ครับ ชุดราตรี ต่อไปเมื่อกี้พี่ดุ๊กให้ดูเป็นเอลซ่าอันนาแล้วเนาะ มีเอลซ่าอันนารุ่นนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นงานบาร์บี้นะ เป็นงาน ตุ๊กตาบาร์บี้ แต่เป็นงานเอลซ่าอันนาเหมือนกันเลย แต่เป็นขนาดไซส์บาร์บี้ รุ่นนี้เป็นงานข้อต่อนะครับ เป็นงานข้อต่อเช่นกันหักแขนได้ แล้วก็ใน1กล่องเนี่ยมีถึง2ตัว นะครับ มีอันนาและก็เอลซ่านั่นเอง แล้วก็ตรงกลางเนี่ยมีตุ๊กตาหิมะโอลาฟด้วย1ตัว นะครับ ตัวนี้ 250 นะครับสำหรับบาร์บี้เอลซ่าอันนา ขนาดไซส์บาร์บี้นะตัวนี้ กล่องสวย กล่องเบ้อเร่อเลยเห็นไหม กล่องใหญ่มาก 250 เองนะครับ ต่อไป จะเป็นรุ่นนี้ ตัวนี้จะเป็นบาร์บี้นี่ครับ เห็นไหมเป็นบาร์บี้นางพยาบาลสาวนั่นเองสำหรับข้อดีของบาร์บี้นางพยาบาลสาวเนี่ยคือเห็นไหมครับ วัสดุที่เล่นเนี่ยมีให้เยอะเลยแล้วก็ที่สำคัญ นี่ มีของตกแต่งให้เยอะแยะเลยครับ มีอุปกรณ์ทางการแพทย์ มีเด็กเด็กอันนี้เป็นเด็กทารกเนาะ แล้วก็มีเครื่องที่เอาไว้วัดน้ำหนักนะครับ ตัวเด็กเอง มี shelf สำหรับคุณหมอด้วย แล้วก็อุปกรณ์ยาเยอะแยะเลย ในส่วนของตัวบาร์บี้ครับ ก็จะเป็นบาร์บี้ใส่ชุดคุณหมออยู่นั่นเอง นะใครอยากเสริมสร้างจินตนาการให้กับเด็กๆ โตขึ้นจะได้เป็นคุณหมอในแนะนำบาร์บี้เซตนี้เลยนะครับสำหรับเซตคุณหมอสาวใจดี 240 ครับ รุ่นนี้ 240 บาทเท่านั้นเองสำหรับบาร์บี้เซตคุณหมอสาวใจดี 240 นะครับ แคปได้เลย กล่องใหญ่ ตัวนี้กล่องใหญ่มาก เหมาะสำหรับเป็นของขวัญสุดๆ ต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็น Barbie Beauty นะครับ เป็น Barbie Fashion Beauty มีหลายสี ตัวนี้จะมีทั้งหมด 3 แบบด้วยกันนะครับเดี๋ยวพี่เอาให้ดู อันนี้แบบที่ 1 แบบที่ 1 จะเป็น I love นะครับ Abby นะแล้วก็จะเป็น น้องแมวมาลี อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นชุดเกาะอกสีชมพู รุ่นนี้มี 3 แบบนะครับ ความแตกต่างกันก็คือต่างกันแค่ในส่วนของตัวชุดของตัวน้องบาร์บี้ที่ต่างกัน ส่วนรองเท้าที่แถมอยู่ในกล่องเนี่ยเท่ากัน แล้วก็มีชุดแถมให้อีก 2 ชุด แล้วก็มีกระเป๋าที่แขวนอยู่ด้วยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้สำหรับ Barbie Beauty เนี่ยนะครับ กล่องละ 250 บาท มี 3 แบบนะ CF ได้เลยนะครับ 250 บาทเท่านั้นเองจ้า F ได้เลยนะ มี 3 แบบ ต่อไปนะครับ จะเป็นบาร์บี้ขายดีของร้านเลยก็ว่าได้ เป็นเซตนี้ครับ ตัวนี้เป็น เซตขายดีของร้านเลย นะพี่เดี๋ยวเอาให้ดู ตัวนี้กล่องใหญ่มากครับกล่องใหญ่จนทะลุจอนี่นะครับ เป็นบาร์บี้เซตกล่องใหญ่เลย นะขายดีมากๆครับ ลูกค้าติดใจกันงอมแงมเลย รุ่นนี้เนี่ยข้อดีของเขาคือมีชุดแถมให้ถึง 20 ชุดครับ มีชุดแถมให้ 20 ชุด แล้วก็แต่ละชุดเนี่ยมีตัวไม้แขวนที่เป็นไม้แขวนเกราะให้ในตัวด้วย ที่สำคัญเลยเนี่ยตัวเจ้าหญิงครับ ตัวเจ้าหญิงของเราเนี่ยเป็นงานข้อต่อโยคะด้วยผิวขาวจั๊วะเลย แล้วก็ผมยาวสวยงานตาแก้ว3มิติครับ แค่นี้ยังไม่พอแถมบาร์บี้ในกล่องตัวนี้ให้อีกหนึ่งตัวด้วยโอ้โหแถมแล้วแถมอีก นะครับรุ่นนี้คุ้มมาก ตัวเจ้าหญิงถือกระเป๋าด้วยแล้วกล่องใหญ่ เหมาะกับเป็นของขวัญมากเลย รุ่นนี้ก็พิเศษสุดๆครับ ตัวนี้ 390 ตัวนี้ 390 บาทครับสำหรับบาร์บี้ super big set ของเราชุด 20 ชุดจุกๆกันไปเลยนะ ตัวนี้ 390 ครับ สำหรับวิดีโอสินค้าตัวอื่นๆเดี๋ยวพี่ดุ๊กอัปเดตในวิดีโอถัดไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวจนเกินไปสำหรับเด็กๆคนไหนที่อยากจะดูสินค้าตัวอื่นเพิ่มเติมนะครับ ด้านหลังเรายังมีอีกเยอะเลย แล้วก็ที่ร้านยังมีสินค้าอีกเยอะเลย เด็กๆสามารถเข้ามาดูได้ในแฟนเพจ Facebook ครับ ขายบาร์บี้ราคาถูกมาก หรือถ้าใครเล่น Instagram นะครับ เด็กๆสามารถเข้ามาดูได้เลยแบบง่ายๆ ตามช่องทางนี้ครับ พิมพ์ตามนี้เลยนะ NDA_shops นะครับ ตามนี้เลย หรือทางแฟนเพจ Facebook ครับ ขายบาร์บี้ราคาถูกมาก สนใจสั่งสินค้า แอดไลน์มาได้เลยทาง @uxn7330u นะครับ สินค้าร้าน NDA Shop นะครับ ทุกรายการส่งจริงส่งไวครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะ เด็กๆ คนไหนที่เคยสั่งซื้อสินค้าแล้วสามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ